สงกรานต์ปีนี้ฝากบ้านไว้กับตำรวจด้วยแอปฝากบ้าน 4.0 ค่ะ โดยทางกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะ ก็คำนึงถึงความเดือดร้อนของประชาชนและมีความห่วงใยสำหรับประชาชนที่จะเดินทางไปท่องเที่ยว แล้วก็เข้าร่วมเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้ สามารถที่จะร่วมโครงการฝากบ้านไว้กับตำรวจได้นะคะ ข้อมูลง่ายๆเลยนะคะ เพียงขั้นตอนแรกค่ะ คุณดาวน์โหลดแอปพลิเคชันฝากบ้าน 4.0 นะคะ จากนั้นมีการเข้าไปกรอกข้อมูลนะคะ เลือกข้อมูลของฉัน และกรอกรายละเอียดต่างๆค่ะ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือขั้นตอนของการกดยืนยันรายละเอียดต่างๆ ที่ได้มีการกรอกไว้นั่นเองค่ะ โดยในส่วนของขั้นตอนการฝากบ้านไว้กับตำรวจนี้นะคะ ประชาชนผู้เป็นเจ้าบ้าน ก็จะต้องมีการเตรียมบัตรประชาชนนะคะ เพื่อเป็นการประสานงานกับทางตำรวจในพื้นที่ค่ะ จากนั้นนะคะมีการกรอกแบบฟอร์มยืนยันค่ะ แล้วก็มีการสำรวจทรัพย์สินของท่านก่อนที่จะออกเดินทางด้วยนะคะ ท่านใดที่จะเดินทางไปท่องเที่ยว หรือว่าไปร่วมเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้ ก็อย่าลืมฝากบ้านไว้กับตำรวจด้วยแอปฝากบ้าน 4.0 นะคะ